วิธีการหมักหมูสูตรนี้สามารถนำไปทำราดหน้าได้ด้วยนะครับ วันนี้จะทำเมนูผัดสุกี้แห้งนะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้เราทำการหมักเนื้อหมูก่อนด้วยไข่ แล้วก็จะปรุงรสนะครับด้วยซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาวนะครับ ผงปรุงรสคนออร่อยชัวร์เล็กน้อย แล้วก็พริกไทยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็หมักทิ้งไว้สักครู่นะครับ วิธีการหมักหมูสูตรนี้สามารถนำไปทำราดหน้าได้ด้วยนะครับ ขึ้นช่ายนะครับ หั่นเป็นท่อน ต้นหอมนะครับ เราจะเอาเฉพาะต้นนะครับ ผักกาดขาว วันนี้คุณแม่บ้านซื้อมันหมูมาเจียวนะครับผมก็เลยใช้น้ำมันหมูในการผัด น้ำมันเริ่มร้อนแล้วครับ ให้ตามด้วยเนื้อหมูที่เราหมักไว้ ผัดให้เนื้อหมูเป็นสีก่อนนะครับ พอเนื้อหมูเป็นสีให้เราตามด้วยผักกาดขาวนะครับ ผัดสุกี้ถ้าเราใส่วุ้นเส้นก่อนเนี่ย วุ้นเส้นจะติดกระทะนะครับ ถ้าเรา นำผักลงก่อน พอผักเริ่มสลดเราก็จะตามด้วยวุ้นเส้นนะครับวันนี้ใช้วุ้นเส้นแบบสำเร็จ วุ้นเส้นแบบสำเร็จเนี่ยจะไม่ต้องแช่น้ำก่อนนะครับ ตอกไข่ไก่เพิ่มลงไปอีก2ฟองนะครับ ตามด้วยซอสปรุงรสนะครับ น้ำตาลทรายเล็กน้อย เราก็รีบผัดเลยครับ สังเกตดูว่าผมจะใช้น้ำมันไม่เยอะนะครับ พอผัดทุกอย่างเข้ากันแล้วเราก็จะตามด้วยน้ำจิ้มสุกี้นะครับ วันนี้ผมเลือกใช้เป็นยี่ห้อต้ากี เมนูนี้รับรอง ถูกใจหลายๆคนในบ้านแน่นอนนะครับเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี ได้ที่แล้วครับเราจะตามด้วยต้นหอม กับขึ้นช่ายปิดท้าย ใส่ผักเยอะๆเลยครับ เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ผัดสุกี้แห้งฝีมือครัวเที่ยวตามใจ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูผัดสุกี้แห้งฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับลองไปทำทานกันดูนะครับรับรองอร่อยเด็ดแน่นอนคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ